ส่วนที่สอง วิธีเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งด้วยหลักจิตวิทยา ในส่วนที่หนึ่ง เราได้พูดเรื่องหลักจิตวิทยาว่าด้วยการผัดวันประกันพรุ่ง และรู้แล้วว่าเหตุใดเราจึงไปติดในวังวนที่ว่ากันง่ายเหลือเกิน ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะนำบทเรียนเหล่านั้นมาใช้เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากแบบแผนเชิงลบ ซึ่งคอยเหนี่ยวรั้งคุณไว้ไม่ให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายทั้งในเรื่องส่วนตัวและหน้าที่การงาน ในส่วนที่สองนี้เราจะเริ่มต้นจากภาพรวมของเรื่องทั่วไปบางอย่าง ซึ่งคุณควรต้องจำไว้ให้ดีระหว่างจัดการกับการผัดวันประกันพรุ่งในตัวคุณ ทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนที่มีหลักคิด ซึ่งสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงในเรื่องต่างๆได้ เนื้อหาในส่วนที่สองจะอัดแน่นไปด้วยเคล็ดลับและกลวิธีเฉพาะทางที่มีหลักฐานอ้างอิง ซึ่งจะช่วยให้คุณหยุดยั้งวงจรการผัดวันประกันพรุ่งเอาไว้ได้ แล้วเริ่มสร้างนิสัยที่ดีกว่าขึ้นมา เราจะพูดคุยกันในรายละเอียดถึงกลยุทธ์ที่ใช้ในแต่ละส่วนของวงจรการผัดวันประกันพรุ่ง นั่นคือจากการสร้างแรงจูงใจให้อยากทำงานไปจนถึงการปิดงานที่เริ่มไว้ให้เรียบร้อย พออ่านส่วนนี้จบ คุณจะมีเครื่องมือที่ดีที่สุดเท่าที่วิชาจิตวิทยาจะหามาให้คุณได้ และสามารถนำมาใช้เพื่อค้นพบหนทางแห่งการหลุดพ้นจากการผัดวันประกันพรุ่งให้ได้ในท้ายที่สุด สี่ วิธีเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่ง ในส่วนที่หนึ่ง คุณได้รู้แล้วว่าการผัดวันประกันพรุ่งนั้นมีกลไกการทำงานเป็นอย่างไร และตอนนี้คุณพร้อมแล้วที่จะจัดการกับการผัดวันประกันพรุ่งในชีวิตคุณ แต่ก่อนจะลงรายละเอียดในเรื่องเคล็ดลับเฉพาะทาง เราควรหยิบแนวทางการเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งในแบบทั่วๆไปขึ้นมาทบทวนกันสัก สองสาม ประการ เรื่องนี้จะเหมือนกับการทำสวนที่ก่อนลงมือเพาะปลูก คุณก็จะต้องตระเตรียมเมล็ดพันธุ์และผืนดินเอาไว้ให้พร้อม ตรวจตราทิศทางของสายลมและแสงแดดที่จะพัดและสาดส่องเข้ามา รวมทั้งกำหนดว่าจะเว้นระยะห่างระหว่างต้นไม้ไว้เท่าไหร่ ซึ่งมันอาจมีเรื่องให้ต้องเตรียมการมากกว่าตัวเนื้องานที่ต้องทำจริงๆเสียอีก ก่อนนำกลยุทธ์เฉพาะทางมาใช้เพื่อเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่ง คุณจะต้องจดจำแนวคิดทั่วๆไปบางอย่างเอาไว้มั่น เพื่อให้สามารถใช้กลยุทธ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิผล เหตุใดคุณจึงผัดวันประกันพรุ่ง ในบทที่สอง คุณได้เรียนรู้ไปแล้วว่าอะไรคือสาเหตุของการผัดวันประกันพรุ่ง และในอีก สองสาม บทข้างหน้า คุณจะเริ่มเจาะลึกลงไปทีละขั้นถึงสาเหตุอันแท้จริงของตัวคุณเอง ไม่ว่าการผัดวันประกันพรุ่งของคุณจะเป็นผลมาจากความเจ็บไข้ได้ป่วยทางจิตสักอย่าง หรือแค่เกิดขึ้นมาของมันเองมันก็จะมีสาเหตุมาจากปัจจัยทางจิตวิทยาที่ผสมผสานกันอยู่ อันได้แก่วิธีทำงานของสมองคุณ วิธีที่คุณคิด รู้สึก และประพฤติปฏิบัติ รวมทั้งความสามารถในการประมาณการเรื่องเวลา และความสามารถในการมุ่งความสนใจไปที่เรื่องในอนาคตของคุณแต่ส่วนใหญ่การผัดวันประกันพรุ่งจะเป็นผลมาจากวิธีที่คุณบริหารจัดการความรู้สึกภายในใจ คุณเป็นคนขี้เบื่อและอยากเจอเรื่องตื่นเต้นอยู่เสมอเลยหรือเปล่า คุณกำลังพยายามหลีกเลี่ยงความรู้สึกว่ายังมีดีไม่พอหรือไม่ แน่ใจอยู่ใช่ไหม เมื่อนึกถึงงานขึ้นมาคราวใด คุณก็จะรู้สึกจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยหรือไม่ความรู้สึกที่ผุดขึ้นมาขณะกำลังคิดว่าจะทำงานสักอย่างและความโล่งใจที่รับรู้ได้เมื่อเลื่อนงานนั้นออกไป คือคำใบ้ที่บอกเป็นไหนๆว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้คุณผัดวันประกันพรุ่ง แบบทดสอบเพื่อให้รู้ว่าจะเริ่มทำอะไรเป็นอันดับแรก คุณอาจกำลังมีปัญหาอยู่กับทุกภาคส่วนของการผัดวันประกันพรุ่งไล่ตั้งแต่การจัดลำดับความสำคัญของงาน การเริ่มลงมือทำ ไปจนถึงการทำงานอย่างต่อเนื่อง ไปจนแล้วเสร็จตามขั้นตอน ทั้งหมดนั่นอาจทำให้คุณรู้สึกจับต้นชนปลายไม่ถูก ทุกครั้งที่คิดขึ้นมาว่าอยากลองเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งดูสักครั้ง ฉันควรเริ่มต้นจากตรงไหนดีนะคุณอาจได้รับประโยชน์จากบางกลยุทธ์ในบทถัดๆไป หรืออาจทั้งหมดนั่นเลยก็ได้ แต่เราควรมุ่งความสนใจไปที่จุดที่คุณควรตั้งต้นกันก่อนดีกว่า ลองถามตัวเองดูว่ามันใช่หรือไม่ตามหัวข้อต่อไปนี้ หนึ่ง พอแจกแจงรายการที่ต้องทำให้เสร็จ คุณไม่รู้หรอกว่าอะไรคืองานที่ต้องทำเป็นอันดับแรก สอง เมื่อรับปากว่าจะทำงานบางอย่าง บางครั้งคุณอาจลืมไปว่าเพราะเหตุใดมันถึงได้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณ สาม เป็นเรื่องยากที่จะจูงใจให้คุณรู้สึกอยากทำงานที่น่าเบื่อ ไม่น่าสนใจ หรือไม่น่าสนุก สี่ พอตัดสินใจแล้วว่าจะทำงานสักชิ้น คุณมักไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนดี ห้า มันยากที่คุณจะฟันฝ่าส่วนที่ยากที่สุดของการลงมือทำงานสักชิ้นให้ได้ ถ้าตอบว่าใช่สำหรับคำถามข้อที่หนึ่ง ให้ตั้งใจอ่านบทที่ห้าเป็นอันดับแรก คำถามข้อที่สองและสาม ให้ตั้งใจอ่านบทที่หกเป็นอันดับแรก คำถามข้อที่สี่และห้า ให้ตั้งใจอ่านบทที่เจ็ดเป็นอันดับแรก หก คุณพบว่าการเอาใจจดจ่ออยู่กับงานคือเรื่องที่ทำได้ยากเหลือเกิน เจ็ด คุณสังเกตเห็นว่าตัวเองจะรู้สึกจับต้นชนปลายไม่ถูกหรือวิตกกังวลขณะพยายามลงมือทำงาน แปด คุณพบว่าการตัดสินใจช่างเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมาก เก้า พอลงมือทำงานไปสักชิ้นหรือหนึ่งโครงการ คุณจะมีปัญหาในการทำงานให้ต่อเนื่องไปจนแล้วเสร็จตามขั้นตอนและเสร็จสิ้นลงอย่างสมบูรณ์ สิบ ความกลัวว่าจะทำผิดพลาด กลัวว่าจะล้มเหลว หรือแม้แต่กลัวว่าจะทำงานสำเร็จ จะคอยฉุดรั้งคุณไว้ไม่ให้ทำงานที่เริ่มไว้จนเสร็จสมบูรณ์ ถ้าตอบว่าใช่ สำหรับข้อที่หก ให้ตั้งใจอ่านบทที่แปดเป็นอันดับแรก คำถามข้อที่เจ็ดและแปด ให้ตั้งใจอ่านบทที่เก้าเป็นอันดับแรก คำถามข้อที่เก้า ให้ตั้งใจอ่านบทที่สิบเป็นอันดับแรก คำถามข้อที่สิบ ให้ตั้งใจอ่านบทที่สิบเอ็ดเป็นอันดับแรก ถ้าตอบคำถามหลายข้อว่าใช่ ให้เริ่มต้นจากบทที่ห้าก่อน แล้วค่อยอ่านบทต่อไปตามลำดับ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการมีชัยเหนือการผัดวันประกันพรุ่ง ตอนนี้ได้เวลาบอกความจริงอันน่าเจ็บปวดให้คุณได้ทราบข้อหนึ่งแล้ว นั่นคือกลยุทธ์ในหนังสือเล่มนี้จะไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ได้ผลทันใจ นั่นไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีหรอกนะคะ แต่เป็นเพราะวิธีแก้ปัญหาแบบเห็นผลทันใจนั้น มันไม่เคยมีอยู่จริง แน่นอนว่าหนังสือแนวพัฒนาตัวเองบางเล่ม ยอมให้คำมั่นไว้ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างทันตาเห็น แต่ฉันอยากพูดความจริงกับคุณ ไม่ใช่คอยชักนำให้เข้าใจผิด สมองของเรามีความสามารถในการเปลี่ยนแปลง โดยมันจะสร้างเส้นทางใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา และบางครั้งเซลล์ประสาทตัวใหม่ๆ ก็จะเจริญเติบโตขึ้นมา แต่มันก็ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงในชั่วข้ามคืน สมองเราต้องมั่นใจว่านิสัยที่สร้างขึ้นใหม่จะมีประโยชน์จริงๆเสียก่อน จึงค่อยทิ้งพวกที่มีอยู่เดิมไป เพราะไม่อยากให้ทั้งหมดต้องกลายไปเป็นความพยายามที่สูญเปล่า หากเคยได้ยินมาว่าการเปลี่ยนแปลงนิสัยสักอย่างจะต้องใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด วันบ้าง สามสิบ วันบ้าง หรืออาจเป็นตัวเลขอื่นๆที่นึกออก ฉันอยากบอกคุณตรงๆเลยว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่หลักวิทยาศาสตร์ว่าไว้ การศึกษาวิจัยที่เพิ่งทำเมื่อเร็วๆนี้พบว่าการสร้างนิสัยใหม่สักอย่างจะต้องใช้เวลาราว สิบแปด ถึง สองร้อยห้าสิบสี่ วัน โดยตัวเลขเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบหก วัน และมันไม่ใช่ หกสิบหก วันที่ทำไปดุยๆ แต่เป็น หกสิบหก วันที่ต้องเพียรพยายามอย่างหนัก แน่วแน่ และทำเป็นประจำทุกวัน ดังนั้นถ้าอยากเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งให้ได้จริงๆ ก็จงเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการลองใช้กลยุทธ์ใหม่ๆ เพื่อก้าวข้ามอุปสรรคที่อาจผุดขึ้นมา และอาจต้องต่อสู้ดิ้นรน รู้สึกท้อแท้ และตั้งคำถามว่าจะทำเรื่องนี้ไปเพื่ออะไร ไปอีก สองสาม เดือนเป็นอย่างน้อย หรือบางทีอาจนานกว่านั้นก็ได้ ทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะ การผัดวันประกันพรุ่งเป็นสิ่งที่เอาชนะได้อยู่แล้ว แต่มันจะดีที่สุดถ้าได้รู้ตั้งแต่แรกว่าเรื่องทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณได้แสดงให้เห็นว่ามีความมุ่งมั่นและถือเป็นความรับผิดชอบของตัวคุณอย่างแท้จริง การบอกใครบางคนหรือตัวคุณเองว่าขอแค่ลงมือทำไปก่อน นั่นจะไม่ช่วยอะไรได้เลย ฉันรู้ว่าคุณเคยลองทำตามกลยุทธ์ที่ว่าขอแค่ลงมือทำไปก่อนกันมาแล้ว มันคล้ายๆกับที่คุณได้รับปากกับตัวเองไว้ว่าจะออกกำลังกายทุกเช้า แต่ไม่เคยไปเข้ายิมก่อนไปทำงานได้เลยสักวัน คุณจึงตกลงใจว่ามันน่าจะดีกว่าหากหันมาใช้วิธีบังคับตัวเองให้ลงมือทำ ซึ่งมันก็ยังไม่ได้ผลอยู่ดี ปัญหาคือวิธีแบบขอแค่ลงมือทำไปก่อน นี่ไม่ได้เป็นการจัดการกับสาเหตุอันแท้จริงของการผัดวันประกันพรุ่ง แต่กลับละเลยต้นตอของปัญหาที่เป็นเรื่องทางอารมณ์ ความรู้สึกไปจนหมด มันไม่ได้ทำให้คุณมีกลยุทธ์ใดๆ เพื่อไว้รับมือกับอารมณ์ ความรู้สึกที่ผุดขึ้นมาเมื่อคิดถึงการไปออกกำลังกายที่ยิม อันได้แก่ความอับอายที่มีรูปร่างดูไม่ได้แบบนั้น ความไม่แน่ใจว่าควรทำตัวอย่างไรเมื่ออยู่ในยิม ความรู้สึกมืดแปดด้านเมื่อคิดว่าต้องออกกำลังกายหนักขนาดไหนจึงจะลดน้ำหนักได้ตามเป้าที่วางไว้ พอความรู้สึกเหล่านั้นผุดขึ้นมา คุณก็ไม่รู้ว่าจะบริหารจัดการมันได้อย่างไร จึงกลับไปทำในสิ่งที่คุณเคยทำมาตลอด นั่นคือพลิกตัวแล้วนอนต่อ แทนที่จะเมินเฉยต่อเรื่องที่เป็นปัญหาเหล่านั้น แล้วบอกกับตัวเองว่าทำทำไปก่อนเถอะน่า คุณควรต้องมีกลยุทธ์ที่มีหลักฐานอ้างอิงบางอย่าง เพื่อนำมาใช้แก้ลำสิ่งที่กำลังเป็นปัญหาจนทำให้คุณอยากเลี่ยงงานเหล่านั้น และนั่นคือที่มาของกลยุทธ์ที่ได้นำเสนอไว้ในบทที่ ห้า ถึงบทที่ สิบเอ็ด ของหนังสือเล่มนี้ มันไม่ได้เป็นแค่การบริหารเวลา กลยุทธ์ที่พาให้เข้าใจผิดอีกอย่างหนึ่งคือการทุ่มความสนใจทั้งหมดไปที่การบริหารเวลา หลายคนเชื่อว่าการผัดวันประกันพรุ่งเป็นผลพวงมาจากทักษะการจัดแจงสิ่งต่างๆให้เป็นระบบและการบริหารเวลาอันอ่อนด้อย ราวกับว่าถ้ารู้จักจัดตารางงานและบริหารเวลาให้ดีกว่านี้ เราก็คงจะไม่ผัดวันประกันพรุ่งกันขนาดนี้หรอก แต่เรื่องราวต่อไปนี้จะทำให้เรารู้ว่าจริงๆมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น วิลเลียมมารับการรักษาโดยมีเป้าหมายอันเรียบง่าย แต่สำคัญบางอย่างที่อยากทำให้สำเร็จ โดยหนึ่งในนั้นคือการส่งรายงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อลดหนี้เงินกู้เพื่อการศึกษาให้กับนักศึกษาที่เขาเป็นผู้ดูแล ลองนึกถึง หรืออาจเป็นเรื่องที่คุณรู้อยู่แล้วก็ได้ สภาพที่นักศึกษาคนหนึ่งต้องไปกู้เงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียน จนเป็นหนี้ก้อนโตพอๆกับเงินกู้เพื่อที่อยู่อาศัยของคุณดูก็ได้ ซึ่งนั่นคือสถานการณ์ที่วิลเลียมกำลังเผชิญ ทุกเทอมเราจะบรรจงกำหนดขั้นตอนและระยะเวลาการทำงานขึ้นมา รวมทั้งจะหาทางแก้ปัญหาที่อาจทำให้ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนงานที่คิดไว้ แต่เขาก็ยังไม่ยอมเดินตามแผนการของเราอยู่ดี เมื่อประจักษ์แจ้งแล้วว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาด้านการจัดระบบหรือการบริหารเวลา เราจึงหาทางจัดการปัญหาเหล่านั้น ทั้งหมดเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่ามันเป็นปัญหาด้านอารมณ์ ความรู้สึก เฉกเช่นเดียวกับการไปออกกำลังกายที่ยิมนั่นเลย สิ่งที่จะเคียงคู่มากับเรื่องสำคัญอย่างการชำระหนี้ก้อนโตให้กับนักศึกษา นั่นก็คือความตึงเครียดขนาดหนัก และมันก็ส่งผลให้วิลเลียมกลายเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อยู่อย่างหวาดผวา ไปไหนไม่รอด เต็มไปด้วยความขมขื่น และเป็นภาระให้คนอื่น ทุกครั้งที่วิลเลียมเริ่มทำตามแผนการที่พวกเราคิดสร้างอย่างพิถีพิถันและถูกระเบียบวิธี ความรู้สึกเหล่านั้นจะผุดขึ้นมาอย่างไม่คาดคิดอีกครั้ง จากนั้นเขาก็จะมีทางเลือกอยู่ในใจ นั่นคือปฏิบัติตามแผนการนั้นไปเรื่อยๆ แล้วรับรู้ถึงความรู้สึกอันน่าสะพรึงกลัวเหล่านั้น หรือทำให้ตัวเขารู้สึกดีขึ้น โดยบอกกับตัวเองไปว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปตามเรื่องกับบริษัทเงินกู้อีกทีหนึ่งก็แล้วกัน คุณคงรู้ใช่ไหมว่าเขาได้เลือกเดินทางใด การบริหารเวลาได้ไม่ดีย่อมส่งผลกระทบต่อการผัดวันประกันพรุ่งอย่างไม่ต้องสงสัย และมันจะช่วยได้มากเลย ถ้ารู้จักพัฒนาทักษะเหล่านั้นให้ดีขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเราจะไม่มีทางเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งได้เลย ถ้าไม่ได้จัดการกับสาเหตุด้านอารมณ์ ความรู้สึกที่อยู่ลึกลงไปกว่านั้น
Stop!